เทคนิคการเพิ่มผู้ติดตาม แบบโปโลเยปังปังใน TikTok นะ คลิปก่อนนู้ผมให้เทคนิคไปแล้วนะครับว่าการเพิ่มผู้ติดตามนะครับก็คือนอกจากคุณในเรื่องของการที่คุณนะครับจะต้องโพสต์ทุกวัน นะไปดูได้นะครับโพสต์ทุกวันเวลาไหนเวลาไหนสำคัญมาก วันนี้เทคนิคที่2นะครับนะ ให้คนรู้จักคุณให้เยอะที่สุดแน่นอนที่สุดนะคุณจะต้องนะสร้างตัวตนให้คนรู้จักคุณให้เยอะไปทุกแพลตฟอร์มในโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์ก นะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มนะสีฟ้าสีแดงสีเขียวสีอะไรก็แล้วแต่เข้าไปสอดแทรกให้หมดเลย เพื่ออะไรครับเพื่อให้คนรู้จักคุณ แล้วไว้ใจคุณเมื่อคนติดตามคุณคุณติดตามคุณมากมาย นะ สิ่งดีๆนะสิ่งดีๆนะเงินจะไหลมาหาคุณเองไม่ต้องกลัวนะครับ วันนี้ คลิปของคุณที่อยู่ใน TikTok คุณต้องแชร์ไป แต่ต้องเป็นคลิปที่มีประโยชน์ แล้วแก้ปัญหาเขาได้แล้วถูกกลุ่มเป้าหมาย นะครับผมเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน คลิปที่คุณแชร์ไปไม่จำเป็นต้องเป็นคลิปเดิมอาจจะเป็นคลิปอีกใหม่คลิปไหนก็ได้ที่คุณดูแล้วเอ้ยมันเข้าท่าเข้าทางนะครับมันคุณก็แชร์ไป นะครับเพื่อให้เขานะ ได้รู้จักคุณให้มากที่สุดในโลกออนไลน์มันไม่มีอะไรนะครับมันไม่มีอะไรเลยทำยังไงให้คนรู้จัก เหมือนกับผมกำลังให้คุณนะรู้จักผมว่าเฮ้ยนี่ใครวะไอ้ติวเตอร์อ๊อดนะดูดีๆมีกำไรนะมันใครที่ยังไม่เป็นเพื่อนนะครับกดเครื่องหมายบวกนะฮะเปิดการมองเห็นนะ กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับรายการโปรดนะคุณทำทุกช่องทางแล้วก็แชร์ไปทุกช่องทางเหมือนกันแล้วพบกันใน เทคนิคที่3ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเป็นเศรษฐีทุกคนครับสวัสดีครับ